หนังสือเรื่องยิ่งกว่าสุขเมื่อจิตเป็นอิสระ โดยดร.สนอง วรอุไร สำนักพิมพ์อัมรินทร์ วิธีรับมือกับวิบาก ผู้ที่มีปัญญารู้เท่าทันจะไม่หวั่นไหวไปกับความทุกข์ทรมานที่เกิดจากวิบากกรรมที่ไม่ดี พอรู้จักเรียนรู้วิชาจากความทุกข์ สามารถนำความทุกข์มาเป็นครูสอนตัวเอง เผชิญหน้ากับความทุกข์ได้โดยไม่ขาดสติ มองประสบการณ์ร้ายๆที่เกิดขึ้น เป็นแบบฝึกหัดชีวิต หากรู้จักใช้ปัญญาเปลี่ยนวิกฤตชีวิตให้เป็นโอกาสแห่งการเรียนรู้ จะพบว่าภูมิปัญญานั้นมีอยู่ทุกขณะตื่น ขอเพียงเรามีสติและใช้ปัญญามองให้เห็นความไม่เที่ยงของทุกข์ สรรพสิ่งเกิดขึ้นแล้วย่อมต้องมีการดับไป ทุกข์ก็เช่นกัน ย่อมหนีไม่พ้นกฎไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังอนัตตา เมื่อเกิดขึ้นและรุนแรงเต็มที่แล้ว ในที่สุดก็ย่อมต้องเบาบางลงและผ่านพ้นไป ไม่สามารถคงอยู่ในระดับเดิมได้ตลอดไป หากคิดได้อย่างนี้ แม้จะต้องพบกับความทุกข์จากวิบากกรรมที่ไม่ดีมากแค่ไหน ก็จะไม่หวั่นไหว เผชิญหน้ากับความทุกข์ด้วยความรู้เท่าทัน ไม่ตกเป็นทาส สุขทุกข์อยู่ที่ใจ ใจคือนายใหญ่ เป็นตัวสั่งสมองให้คิด สั่งปากให้พูด สั่งมือให้ทำโน่นทำนี่ ดังนั้น ร่างกายจะเจ็บปวดทุกข์ทรมานมากแค่ไหน หากจิตใจไม่ยอมทุกข์ด้วยเสียอย่าง เราจะไม่ตกเป็นทาส ไม่เดือดร้อนไปกับความทุกข์ เหมือนเมื่อคนเราหลับ ไม่ว่าจะมีปัญหาชีวิตมากมาย มีความทุกข์ยากไม่ว่างเว้นแค่ไหน ความทุกข์จะหายไปหมดทันที เพราะเมื่อหลับสนิท จิตตกภวังค์ ใจจะไม่ปรุงแต่งอะไรทั้งสิ้น ไม่รับรู้ทุกข์ ไม่รับรู้ปัญหา ทุกข์ก็อยู่ส่วนทุกข์ แต่ฉันขอหลับอย่างเป็นสุขก่อนแล้วกัน ผู้ที่คิดว่าการฆ่าตัวตายจะทำให้ความทุกข์และปัญหาทุกอย่างจบลงได้นั้น เป็นผู้ที่เข้าใจผิดโดยสิ้นเชิง เพราะความตายไม่ใช่ทางออก หรือจุดสิ้นสุดที่แท้จริงของชีวิต แต่เป็นเพียงการเปลี่ยนร่างนี้ไปสู่ร่างใหม่เท่านั้น ดังนั้น การหนีปัญหาแบบชั่วคราว โดยการฆ่าตัวตาย จึงไม่เพียงแต่ไม่ใช่การแก้ปัญหา แต่ยังเป็นการสร้างปัญหาใหม่ที่หนักหนาสาหัสกว่าเดิม ทับถมลงไปบนปัญหาเดิมที่ยังแก้ไม่หมดอีกที ผู้ที่ตัดสินใจเช่นนี้จึงนับว่าโชคร้ายถึงสองเท่า เพราะมีอบายภูมิเป็นที่หมายอย่างแน่นอน ปัญหาและความทุกข์เป็นเรื่องธรรมชาติที่อยู่คู่กับทุกชีวิต หากเราสามารถใช้สติปัญญารักษาใจให้อยู่เหนือปัญหาได้ แล้วเร่งทำความดีปฏิบัติธรรม สร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ให้มาก ในที่สุด กุศลกรรมเหล่านั้นจะไปบดบังอกุศลกรรม ทำให้อกุศลวิบากไม่มีโอกาสให้ผล แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีค่ะ Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม